ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงรายวันวันนี้ของคนที่เกิดวันจันทร์นะ เป็นยังไงบ้าง คนเกิดวันจันทร์ การทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากเลยวันนี้มีแต่งานงานงานเนาะ แต่ใดๆก็ตามคุณจะโดดเด่นในเรื่องการงาน สิ่งที่คุณตั้งใจตั้งหวังไว้ คุณเหมือนเป็นผู้นำอ่ะ เป็นผู้บุกเบิก เป็นผู้ริเริ่ม หรือเป็นกองทัพหน้านะคะ การงานขยับเขยื้อน ถึงแม้ว่ามันอาจจะขยับเขยื้อนทีละเล็กทีละน้อยแต่ 70-80% อะ สมมุติใครจะปิดยอด ก็สัก 70-80% ได้นะคะ น้อยที่สุดก็ 60% ให้ความเคารพ ผู้ที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเราหรือทำบุญกรวดน้ำบ้างนะคะ ถ้าขอยอดอยากจะปิดยอดให้ได้สูงๆ ก็อย่างที่บอกแล้วกันไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้คนวันอังคารอาจจะติดขัด คุยกับใครก็รู้สึกอึดอัด เหมือนจะไม่รู้เรื่อง หรือถ้ามีปัญหากับใครมาก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ต้องใจเย็นๆ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเราแบบที่เราคาดคิด แต่ถ้าเราเข้าหาเขาอีกรอบ มีโอกาสที่จะขยับเขยื้อน แล้วสิ่งใดๆก็ตามที่คุณคิดว่าคุณไม่มีหนทางแล้วมันติดขัดเหลือเกิน เหมือนมองไม่เห็นเลยว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง อยู่ๆนะ คุณจะโชคดี อยู่ๆคุณจะคิดได้เพราะมันขึ้น The Sun The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ แต่อาจจะต้องลบล้างเรื่องราวเก่าๆ แล้วเริ่มต้นใหม่ จะมีโอกาสที่ดีเข้ามา บางครั้งอย่าไปยึดติดกับเรื่องเก่าๆ ลบมันทิ้งไป แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดี ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงรายวันคนเกิดวันพุธเป็นยังไงบ้าง คนเกิดวันพุธจะมีคนรักคนเมตตา วันนี้จะมีคนให้ความรักความเอ็นดู ดูสิคะ อยู่ๆก็มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลย จากมือของพระเจ้า จากมือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ทำอะไรนอบน้อมกับคน เมตตากับคนแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมานะคะ ความพยายามความตั้งใจความมุ่งมั่นอยู่บนศีลธรรมจริยธรรมที่ดี อย่าขัดแย้งกับคน ถ้าคุณรู้สึกว่าใครก็ตามที่เขาไม่ได้เข้ากับคุณ หรือเขาไม่ได้ชอบคุณ ละทิ้ง อิกนอเขาไป ทำดีกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เข้ากับคนอื่นได้เนี่ย คุณจะได้รับการยอมรับค่ะ แต่ถ้าเรื่องใดที่คุณรู้สึกคุณไม่แน่ใจ คุณไม่ชัดเจน อย่าเพิ่งไปทำนะคะ อย่าเพิ่งทำในสิ่งที่คุณไม่ชัดเจน หรือคุณไม่รู้ผลของมันจะเป็นยังไง ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงรายวันคนเกิดวันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง คนวันพฤหัส ถ้าคุณนอบน้อมกับคนเข้าหาคนด้วยความ เมตตา ความอ่อนโยน ความสุภาพ แล้วสิ่งที่คุณได้รับกลับมา คุณได้รับกลับมาแค่บางส่วน คุณเฟลแหละ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม ฉันถึงไม่ได้รับความรักหรือไม่ได้รับความปรารถนาดีอย่างนั้นกลับมา อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ยังไงซะ ยังมีคนอีกมากมายอ่ะที่เขารักคุณ เขาเมตตาคุณ เพียงแต่ บางครั้งมันอาจจะเป็นวิบากกรรม มันเป็นกรรมเก่าที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หรือไม่ได้อย่างใจในบางสิ่งบางอย่าง หรือเราเคยอาจจะไปทำผิดอะไรมานะคะ แต่ยังไงซะนะ ในข้างหน้าในภายภาคหน้าสิ่งที่คุณเสียใจคุณจะรู้สึกดีกับดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงรายวันคนเกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง คนเกิดวันเสาร์อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าคิด อะไรที่มันเป็น shortcut หรือมั่นใจในตัวเองเกินไปในบางสิ่งบางอย่าง อย่าวู่วามในการเลือก อย่าวู่วามในการทำอะไรสักอย่าง คุณมีความพยายาม คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำดี แต่บางครั้งอ่ะคุณมั่นใจตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า คือฉันต้องรอด ฉันต้องรอด แต่การตัดสินใจอะไรแบบรีบร้อนของคุณน่ะ มันอาจจะนำพาความ ปัญหามาให้ก็ได้นะคะ พยายามทำในสิ่งที่ตอนนี้คุณทำได้ดีที่สุดทำไปก่อนนะคะ ถ้าคุณผิดหวังหรือพลาดหวังอะไรมาแบบ ค่อนข้างรุนแรงนะ อย่างไงนะ คุณจะมีบริวาร มีเพื่อนร่วมงาน มีกัลยาณมิตรที่ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงรายวันคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้าง คนเกิดวันศุกร์ <laughs> ขึ้นเดวิลมาเลย ถ้าหากว่าถ้าวันนี้รู้สึกว่าตัวเองหนักใจเหนื่อยใจมาก มีภาระหนี้สินใดๆที่เกิดขึ้นแล้วมัน หนักเหนื่อยมันเหมือนเป็นโซ่คล้องคอที่ทำให้คุณแบบจมดิ่งลงไปกับความรู้สึกแย่ๆนะคะ ที่ติดขัดที่ค้างค้างมานานแสนนาน ไม่ว่าจะเป็นภาระเรื่องหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นภาระเรื่องความรักคู่รักใดๆก็ตาม มีโอกาสที่ดีเข้ามา มีโชคลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามา แต่สิ่งที่เข้ามานั้นน่ะ มันอาจจะมีทั้งภาพลวงตาแล้วก็มีสิ่งดีๆจริงๆ เพราะฉะนั้นให้คุณพยายามระลึกแล้วก็เลือกทำในสิ่งดีๆ อย่าทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับคนหรือไม่ใช่สิ่งดี แล้วผลของมันคุณจะเป็นที่น่าพอใจ ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์วันนี้ตั้งใจทำงาน สิ่งใดก็ตามที่มันเป็นหน้าที่ของเราทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ วันนี้อาจจะประหยัดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเครียดหรือค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ อาจจะยุ่งยุ่งนิดนึง งานที่ทำมันไม่ค่อยเดินหรือขยับเขยื้อนไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ยังมั่นใจในตัวเองอยู่นะ แล้วก็แต่งตัวสวยๆ คุณยังไงคุณก็จะมีความรักความสุขความสำเร็จ คนรอบข้างจะเอ็นดู และสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเป็นลักษณะช่วยเหลือผู้อื่นด้วย คุณจะไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อตัวเองคนเดียวนะคะ คุณจะมีเงินมีโชคมีลาภวันนี้นะ แต่ขอให้แต่งตัวสวยๆนะคะ แล้วก็ ความเครียดใดๆที่เกิดขึ้นก็ลดลงแล้วกัน ยังไงคุณก็จะได้เงิน